วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น ไปรีวิวกันเลย
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
รถแมคโคร
โอ้ไม่ใช่ครับรถดำนี่เห็นไหม นี่มันจะนิ่งก่อนแล้วมันทำไงเฮ้ยมันกำลังทำอะไรอ่ะ เทดินออกใช่ไหมครับนี่พูดต่อเลยแล้วมันกำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เอาลงแล้วมันก็จะทำการ ตอนนี้มันทำอะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เอ้ยอย่างเท่เลยครับ น้องแอปเปิลรถมันทำอะไรอยู่ครับ พูดดังๆอ๋อดินลงโหยเก่งมาก ถ้าพูดดังๆเหมือนตอนต่อสู้นี่จะแจ่มมากเลยนะ และอันนี้เรียกว่าอะไรคะ Elephant เป็นช้าง ตัวนี้ เรียกว่าอะไรครับอาโบ ใช่ไหมที่องุ่นชอบเรียกอะอาโบ นี่มันคือวัวนั่นเองครับ นี่ก็วัวอีกหนึ่งตัว และส่วนเจ้าตัวนี้ Zebra buffalo chicken dinosaur โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย